สวัสดีครับผมทนายเดชาก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าของคดีกำนันนกกรณีลูกน้องยิงตำรวจตายในการกินเหล้ากันที่บ้านที่สำนักงานกำนัน ข่าวล่าสุดนะครับวันนี้นะครับนะก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับ ตำรวจซึ่ง ไม่ได้อยู่ใน6คนที่มีส่วนในการช่วยคนเจ็บคนตายในคดีนี้ นะครับ ก็เดากันไม่ยากนะครับ20กว่าคนนะครับใครบ้างที่ไม่ใช่6คนเนี่ย ก็จะถูกดำเนินคดีทั้งหมด นะครับนะนอกจาก6คนจะถูกดำเนินคดีทั้งหมดจะละเว้นใครไม่ได้ นะครับดูกันต่อไปนะครับ ว่านอกจาก6คนนะครับ นะจะมีใครบ้าง เดาไม่ยากนะครับ นะก็จะถูกดำเนินคดีมาตรา157นะแจ้งความเท็จทำลายหลักฐานพาหลบหนีอะไรก็ว่ากันไป นะครับก็โดนดำเนินคดีแน่นอน 100% นะครับอันที่สองครับกล้องวงจรปิดครับ กล้องวงจรปิดเนี่ยถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นพยานหลักฐานนะเป็นพยานคนกลาง นะมีคุณค่าเชิงพิสูจน์แก้ไขเปลี่ยนแปลงยาก ดังนั้นใครที่โกหกใครตอแหลไว้ นะครับอย่างไรที่ขัดหรือแย้งกับกล้องวงจรปิดคนเหล่านั้นก็ต้องโดนดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จ ถ้าแจ้งความเท็จทั่วไปก็มาตรา137จำคุก6เดือนแต่ถ้าแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา เช่นไม่เห็นเป็นเห็นเห็นเป็นเห็น อะไรต่างๆเนี่ยเห็นเหตุการณ์ไม่เห็นเหตุการณ์ขณะยิงอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะติดคุก15ปีเพราะข้อหาฆ่าคนตายมันโทษประหารชีวิต นะครับ ดังนั้นวงจรปิดจึงเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญมันโกหกไม่ได้ แต่คำพูดของตำรวจโกหกได้ และตำรวจในคดีนี้ก็หลายคนก็โกหก ก่อนที่จะมีการ ไปค้นไป ยึดเซิร์ฟเวอร์มาและก็มาเปิด กล้องวงจรปิดก็ปรากฏตำรวจหลายคนก็โกหก นะดังนั้นคนที่โกหกก็จะโดนข้อหาเพิ่มนอกจากมาตรา157ก็คือข้อหาแจ้งความเท็จ ติดตามกันต่อไปนะครับ ความจริงมีสิ่งเดียวครับ นะความจริงที่ว่านั้นก็คือความจริงที่อยู่ใน footage ของกล้องวงจรปิดก็คือในคลิป นะในคลิปของกล้องวงจรปิด ถ้า คลิปกล้องวงจรปิดมันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น คุณจะอ้างว่าหลงทาง ขับรถตามไป หรืออะไรต่างๆจะแถจะอะไรถลอกปอกเปิกก็ช่วยอะไรไม่ได้ความจริงมีสิ่งเดียว นะครับ ทำความจริงให้ปรากฏครับบิ๊กโจ๊กฝากไว้แค่นี้ครับ